พามาชมกระบะกันดีกว่ากับตัวของกระบะ โฟร์ wheel สี่คูณสี่ นะสมรรถนะดีใครที่กำลังมองหาในสเปคนี้อยู่แล้วก็แนะนำอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่ไม่ควรพลาดเลยกับตัวของ Ford นั่นเองคันนี้เป็นตัวของ Ford Ranger Wildtrak ด้วยนะครับชุดแต่งตัว Wildtrak มาให้พร้อมนะครับ สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบแปด นะครับผมแหมสวยน่าใช้สีขาวด้วยนะตัว Wildtrak นะครับผมก็จะได้ในเรื่องของชุดแต่งนะครับผมด้านนอกแล้วก็ตัวของด้านในมาให้นะครับสวยมีเสน่ห์นะครับมองจากด้านนอกนี่คือแหมนะครับดูดีเลยทีเดียวครับแล้วก็ในตัวของโฉมด้านหน้านะครับโฉมนี้นะครับผมปี สองพันสิบแปด ยังมีความโค้งความมนนะครับในตัวของกระบะให้อยู่ยังไม่ได้ข้ามถึงขั้นไปในตัวของ Next Gen นะครับผมสวยขับดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะของ Ford เขาครับที่ขึ้นชื่อเรื่องของการควบคุมนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าไม่ว่าคุณจะขับทางใกล้ทางไกลไม่เหนื่อยนะครับผมบอกเลยว่าคนขับนี่ happy คนนั่งก็ happy ผมพาไปชมด้านในครับว่าเป็นยังไงบ้างไปไปดูกันครับมันดูทะมัดทะแมงเต็มไม้เต็มมือดีนะคุณผู้ชมนะพรุงพล่านดีนะครับชอบนะครับอารมณ์ feeling นะครับผมในเรื่องของภายในนะครับโบเห็นโลโก้ Wildtrak เห็นเรื่องของการตกแต่งการตัดเย็บต่างๆมันชอบนะสวยดีนะครับตั้งแต่ตัวคอนโซลเลยนะครับผมตัดเย็บมาด้วยด้ายส้มคือเขาด้ายส้มหมดทั้งคันนะครับผมสวยดูดีพวงมาลัยก็เป็น multifunction มาให้นะครับผมเย็บด้ายส้มมาเช่นเดียวกันจอกลางระบบสัมผัสนะครับแล้วก็โลโก้ตัวอักษรตัว Wildtrak นะครับไฟด้านในก็เน้นในโทนของสีฟ้านะครับหัวเกียร์ก็สวยนะครับผมจับถนัดกำลังดีเลยทีเดียวแล้วก็มีตัว paddle shift ให้นะครับผมที่ตรงนิ้วโป้งนะครับตัวนี้ปุ่มขับสองขับสี่เขาก็ดีเหมือนกันนะครับผมนี่ด้านล่างตรงนี้แต่อาจจะมองว่าธรรมดาไปนิดนึงนะครับแต่สำหรับคนชอบไม่ชอบยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามาได้ครับตัวของเบาะเขาถือว่าสวยเลยทีเดียวครับผมโลโก้ Wildtrak เป็นตัวปักเลยนะตัวอักษรนะครับปักสวยเลยทีเดียวแล้วก็ตัวของการตัดเย็บผ้าก็ให้มาสองรูปแบบนะครับผมเป็นหนังแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นผ้านะครับผมดูดีมากครับแล้วด้านหลังเขาก็กว้างมากๆหลังคาสูงเป็นกระบะสี่ประตูที่ให้ด้านในนะมีความกว้างมากๆใครที่เน้นในเรื่องของการโดยสารด้วยนะครับผมว่า Ford ตอบโจทย์คุณนะเรื่องการขับขี่เรื่องการโดยสารสมรรถนะไปดูราคากันหน่อยดีกว่าครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับไปโดนใจแน่นอนครับกับสาย โฟร์ wheel สายสปอร์ตนะขับขี่ดีแบบนี้ภายในสนุกสนุกซนๆแบบนี้ก็ต้องยกให้เขาเลยครับและราคาก็เบาเบาเบามากครับราคาอยู่แค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับปี สองพันสิบแปด นะครับทักมาครับที่โตโต้คาร์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ครับผม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับแล้วมาทดลองขับเจ้า Ford Wildtrak คันนี้ด้วยกันป่ะ